อรุณสวัสดิ์นะคะทุกคน โอ้ นี่ไม่ได้ลงคลิปมาถึง2 อาทิตย์หรือยัง โอ้ดูสิดูสิดูสิหนอนชอนใบ ช่วงนี้หนอนบุกต้นเคลของเรานะคะ เห็นแล้วก็เป็นที่น่าสังเวชใจ เพราะระบาดนะช่วงนี้ โอ้นี่ไข่หนอนนั่นเลยนะเนี่ย ไข่เป็นหนอนตัวสีดำมีขนน่ะนะคะ เขาก็จะมากัดกิน ยอดแล้วก็มาไข่ไว้เนี่ยต้องตัดนะ ตัดออกแล้วก็เอาไปทิ้งไกลๆ ดูสินะ ก็จะเป็นตัวเล็กๆเหมือนไข่แมลงวันก็ต้องทำ สารชีวภาพมากำจัดพวกนี้นะ ก็จะเป็นหนูดี หนูดีก็วุ่นวายอยู่ใกล้เนี่ย ก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้เนาะ แล้วก็ ใบยาสูบหมักผสมน้ำส้ม สายชูอะไรเงี้ยนะคะ หรือจะเป็นน้ำด่างขี้เถ้ากำจัดพวกเพลี้ยพวกหนอนอะไรเงี้ย ต้องใช้หลายๆสูตรผสมกันเพราะว่าของเราไม่ได้ใช้เคมีเนาะ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย เขาก็จะกัดกินเน่าลงมาเรื่อยๆ ก็จะตายในที่สุดนะคะ เราก็ตัดยอดส่วนที่เน่าออกแล้วก็เนี่ยเขาก็ไม่ตายง่ายๆคุณผู้ชม อันนี้เป็นเคลไดโนเสาร์นะคะ Lacinato kale เขาก็แตกแขนงออกมาใหม่ นะแขนงพวกนี้แหละเดี๋ยวโตอีกสักหน่อยโตอีกสักคืบหนึ่งเราก็ดูว่าเขาแข็งแรงพอที่จะ ย้ายไปชำนะคะ แล้วก็เด็ดแขนงนี้ไปชำเหมือนคะน้าคะน้าก็ชำแบบนี้แหละค่ะชำแขนงนะคะ ก็คือไม่ต้องเสียเวลาปลูกใหม่นะเขาไม่ตายง่ายๆนะ นอกจากว่า เราจะ ไม่ดูดำดูดีกับเขาเลยนะ อันนี้ เนี่ยต้นนี้ก็เหลือแค่นี้นะกำลังงามแล้วนี่ ก็กินซะจนแบบ โอ้ไม่ได้เกรงใจเจ้าภาพเลยนะ เนาะแต่เราก็ต้องเอาไปทิ้งไกลๆนะ อันนี้เป็นราชินีเนาะผักใบเขียว Queen of Greens นะฉายาเขา
Okay.
มากมายสารพัดประโยชน์ตะพื้ตะพือไม่แน่ใจว่าได้ รีวิวสรรพคุณไปหรือยังเคลเนี่ย ปลูกง่ายอายุยืนแต่ว่าถ้าโดนหนอนชอนใบโดนเพลี้ยบุกนี่ก็ร่อแร่เหมือนกัน นี้เราจะมาปลูกราชาแห่งผักกันบ้างนะคะ หนูดีหนูดีอย่าเพิ่งวุ่นวาย ฝนก็ลงเม็ดแล้ว ฝนลงเม็ดแล้วตั้งแต่คืนก่อนละพายุกระหน่ำ ฝนตกไม่ลืมหูลืมตานะคะ เมื่อคืนนี้ก็ พอประมาณนะเช้านี้ก็ตกมาอีกแล้วอันนี้เป็นกล้า ที่เราเอาเม็ดมาหว่านง่ายๆเป็นกล้าของ อันนี้มะเขือเทศนะ ก็มีอะไรมีแซมขึ้นมา แล้วที่เราจะเอาไปปลูกก็คือต้นนี้ หน่อไม้ฝรั่งนะคะ ถ้าทำแบบมักง่ายแบบนี้นะ มันก็จะยากเวลาแยกกล้าไปปลูกนะ แต่แล้วถ้าเราไปลง ถาดหลุมดีๆถาดหลุมที่เพาะหน่อไม้ฝรั่งอยู่หน้าบ้านนะที่เกียจเดินไปเอา เราก็ต้องระวังนิดนึงเขาจะมีความบอบบางลู่ลมมากอันนี้ต้นหน่อไม้ฝรั่งคุณผู้ชมราชาแห่งผักนะคะ สรรพคุณนี่ก็นะมากมายก่ายกองหนูดีหนูดีเธอกินดินไม่ได้ อร่อยด้วยนะคะราคาแพงคนปลูกนี่ไม่ค่อยได้กินนะ เขาจะส่งออกนะไม่เขาขายในประเทศนะ ไม่พอขายนะคะ ปลูกหน่อไม้ไทยเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้กินนะบางทีก็ไม่ค่อยนึกอยากกินก็เลยปลูกหน่อไม้ฝรั่งนี่แหละที่เราชอบกินนี่แหละ ค่อยๆตักขึ้นมาอย่างละมุนละม่อมเนี่ย ก็จะไปโดนกล้ามะเขือเทศด้วย มะเขือเทศนี่ก็ อันนี้หว่านไว้นะคะ หรือว่าจะตัดกิ่งมาชำก็ได้แช่น้ำไว้ก่อน2 อาทิตย์ก็ปลูกได้แล้ว อ่ะกลับมาที่หน่อไม้ฝรั่ง เนี่ยนะคะต้นเขาอันนี้กล้าได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะ จริงๆ2 สัปดาห์ก็แยกปลูกได้แล้วถ้าเราลงหลุมเพาะเนี่ยมันจะง่ายกว่านี้ ดินเก่านะคะในกระถางเก่าเนี่ยหว่านนะเป็นสักกำหนึ่งแล้วไอ้ปุ๋ย มูลไส้เดือนนะคะเดี๋ยวค่อยเอาปูนขาวมาโรยๆ แล้วก็ปลูกไปเลย รากเขาบอบบางนะค่อยๆนะคะ ค่อยๆกลบรากแล้วก็อาจจะหาอะไรมายึดไว้หน่อยอันนี้เป็นหลอดเหลือใช้เดี๋ยวจะยึดไว้นะเรียบร้อยนะคะ ก็ถ้าเป็นกระถางใหญ่นะ10 นิ้ว 12 นิ้ว ขึ้นไปก็ใช้สัก2 ต้นก็ได้นะคะถ้า12 15หรือจะ3 ต้นแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกกอ หนูดีหนูดีมันมี working โอเคอันนี้ก็จะเป็นน้ำฝนนะ รองน้ำฝนไว้แล้วก็ใส่ตัวช่วยไปนิดนึงนะคะเป็น EM นะคะที่เราขยายไว้ใช้เอง ก็ใส่ไปสัก1 ฝาก็ได้ค่ะกะเอา จริงๆอ่ะ EM ควรจะลดช่วงเย็นๆนะคะเขาจะมีประสิทธิภาพดีช่วง ที่ไม่มีแดดนะแดดร่มลมตกนะถ้าเป็นช่วงเช้าๆเราก็จะใส่เป็นแบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะอันนี้คือดีPBS ไม่ได้อยู่แถวนี้ก็ใช้ EM ง่ายๆนี่แหละหนูดีหนูดีอยากกินต้นไม้มามี แล้วก็รดไปให้ชุ่มนะคะ หน่อไม้ฝรั่งนี่ปลูกในกระถางได้นะคุณผู้ชมในเข่งในภาชนะนะ ถ้าเราปลูกกินเองในครัวเรือนเนี่ย เราไม่อยากจะไปปลูกกลางแจ้งหรือว่ามีเนื้อที่ไม่พอนี่ปลูกในภาชนะได้เลยนะคะ เราก็จะได้ผลผลิตเต็มที่ถ้าเราดูแลเขาดีๆปลูกครั้งเดียวก็ได้เก็บกินยาวๆเหมือนกันนะคะนี้5
Okay.
ปี 7 ปีบางคนบอก10 ปีนะคะ ก็คือเป็นอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจนะ แต่ใครที่จะทำเป็น เชิงพาณิชย์นะคือ หน่อไม้ฝรั่งนะคะ ซึ่งคนปลูกก็ไม่ค่อยได้กินเพราะว่าไม่พอขายนะคะ จะสังเกตว่าช่วงที่เขามีราคามากๆนี่ก็ กิโลหนึ่งก็หลายร้อยนะคะ แล้วก็ เป็นผักที่ถ้าใครชอบกินก็จะบอกว่าอร่อยนะ โดยเฉพาะฝรั่งมังค่าเนี่ยเมนูต่างๆนานาของเขาก็จะ มักจะมีหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยไว้แซมจานนะคะไว้ตกแต่งหรือว่าเป็นเครื่องเคียงนะคะ เนี่ยแต่เราก็ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วจะได้กินเร็วๆนะคะ นี่ก็ต้อง 7-8 เดือนขึ้นไปเขาถึงเป็นปีเป็น 2-3 ปีขึ้นไปถึงจะได้ผลผลิตเต็มที่นะคะ
Okay.
แล้วก็วางไว้ในที่ร่มรำไรหรือว่าอย่าเพิ่งให้โดนแสงเต็มที่นะคะ สัก2 สัปดาห์ให้เขาตั้งตัวได้ก่อนนะแล้วค่อยค่อยเทรนแดดออกไปข้างนอกให้โดนแดดสัก 3-4 ชั่วโมงสักครึ่งวันนะคะ นะ ปลูกกลางแจ้งก็ได้ ถ้าปลูกในที่ร่มก็ให้โดนแดดอย่างน้อยสัก 3-4 ชั่วโมงหรือว่าครึ่งวันเขาก็อยู่ได้แล้วนะคะ บำรุงใส่ปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ย อินทรีย์ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยไส้เดือนที่คุณมีนะคะ แล้วก็รดราดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์บ้างนะ 2-3 วันครั้งหนึ่ง พรวนดิน ให้อาหารเขาเดี๋ยวเขาก็จะ เติบโตนะ เป็นหน่อไม้ฝรั่ง โตเต็มวัยแล้วก็ให้ผลผลิตเราได้นะคะ โอเค คลิปยาวละ ดูดิ come on ยายหนูดี แล้วไปแทะอะไรของหมามีนะตั้งแต่หายจากที่เรือนนี่ก็ดื้อเป็นวักเป็นเวรนะยายหนูดีเนี่ยแทะทุกอย่างนะ ประตูผนังห้อง ทำไมดื้ออย่างนี้หนูดีฮะ Why you so naughty ฮะ โอ้ โอเคนะคะ คลิปยาวแล้ว จากลาไปพร้อมกับยายหนูดี แล้วก็ ต้นหน่อไม้ฝรั่งของเรานะ ถ้าเขาโตสัก เดือน2 เดือนขึ้นไปนะคะค่อยมาอัปเดตกันเนาะขอบคุณที่ติดตามนะคะ บ้านสวนหมูกี้ ขอให้มีวันที่ดีกันทุกคนหน้าฝนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ลาแล้ว บ๊ายบาย